ต้องถูกทั้งหมดนะครับความทุกข์เกิดที่จิต
เพราะเห็นผิดเมื่อผัสสะความทุกข์จะไม่โผล่ถ้าไม่โง่เมื่อผัสสะความทุกข์เกิดไม่ได้ถ้าเข้าใจเรื่องผัสสะ
ถูกครับ ไปเลยที่ท่านต่อไปนะครับคุณกิติศักดิ์นะฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โลกนี้มีแต่คนบ้าไม่น่าอยู่
จงมองดูให้ดีๆมีข้อขำว่าคือตัวกูที่เกิดอยู่เป็นประจำจงกระทำอย่าให้เกิดประเสริฐแล
ถูกครับ คุณณัฐวัฒน์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะ อันความอยาก จะระงับดับลงได้
นั่นมิใช่เพราะเราตามสนองสิ่งที่อยากให้ทันดั่งมันปอง แต่เพราะต้องฆ่ามันให้บรรลัย
ถูกครับ คนอื่นรู้เดี๋ยวผมอยากรู้คนอื่นรู้ไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
ถามจริง
ไม่รู้ ไม่รู้จริง
เหรอ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคำสอน
แล้วเราตอบได้ยังไงอ่ะ
ก็ศึกษาเอาครับ
เอาละฮะ ไปที่คุณพิทักษ์นะครับผิดไม่ได้นะครับผิดข้อนี้จบเลยฮะถ้าเกิดถูกต้องมาลุ้นอีกฮะว่าคุณวิพุทธจะผิดหรือเปล่า พร้อมนะครับสหายเอ่ยตัวเรามิได้มี
ไม่ได้ครับ
ไม่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นชัดเจนแล้วนะฮะตอนนี้คุณพิทักษ์เนี่ยตกรอบแน่ๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ารอบนะครับคุณพิชาญเดชครับคุณกิติศักดิ์คุณณัฐวัฒน์นะฮะและคุณวิพุทธครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยฮะ
ท้าความรู้สู้ความเร็วกับ Ultra High Speed Internet จาก True Online มอบเงินรางวัลให้กับผู้ชนะในทุกๆ สัปดาห์กันนะครับ กติกาของเรานะครับ ผู้แข่งขันของเราทั้งสองท่านจะต้องแข่งขันกันในการหาคำตอบครับ โดยสามารถหาข้อมูลกันได้ผ่านทาง Ultra High Speed Internet จาก True Online ส่งคำตอบที่ถูกต้องเข้ามาครับ ใครตอบถูกและส่งเข้ามาเร็วที่สุด เงินรางวัล ห้าพัน บาท รออยู่นะครับ และผู้แข่งขันของเราทั้งสองท่านวันนี้ได้แก่คุณสัชชุกรและคุณทันครับ เชิญเลย คำถามครับ สมาชิกวง ทรี เอ เอ็ม ซึ่งเป็นวงดนตรีเฉพาะกิจของพี่บอยโกศิยพงศ์ มีสมาชิกอยู่ สาม คน คือใครบ้างครับ หาคำตอบกันได้แล้วรีบส่งเข้ามานะครับ เงินรางวัลถึง ห้าพัน บาทรออยู่นะครับ ถ้าส่งมาแล้วนะครับ ให้สัญญาณด้วยการยืนตัวตรงได้เลยนะครับ หยุดครับ และตอนนี้ player ที่สองของเราส่งเข้ามาแล้วครับ ส่งเข้ามาเป็นคนแรก และคำตอบที่ส่งเข้ามานั้นถูกต้องหรือไม่มาดูกันครับ สมาชิกของวง ทรี เอ เอ็ม มีพี่บอยโกศิยพงศ์พี่บอยไตร และสแตมครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ห้าพัน บาท และก็เช่นเดียวกันครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านอยากส่งเข้ามาร่วมสนุกกับเราแล้วก็ส่งชื่อเบอร์โทรศัพท์และรูปถ่ายคุณเข้ามากันได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับและนอกจากสมัครเข้ามาร่วมสนุกกับเรากันแล้วนะครับคุณลูกค้าทั้งหลายสามารถติดตามกิจกรรมดีๆของ Ultra High Speed Internet จาก True Online กันได้ผ่านทางเว็บไซต์ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับท้าความรู้สู้ความเร็วกับ Ultra High Speed Internet จาก True Online
ในรอบนี้นะครับเราได้สี่ท่านเรียบร้อยแล้วนะฮะที่ผ่านเข้ามาครับกติกาของเราในรอบนี้เนี่ยนะฮะเราจะเป็นการคัดเลือกเพียงแค่สองท่านเท่านั้นตอบถูกเข้ารอบเลยถ้าพร้อมแล้วนี่คือคำถามครับ ผมจะมีคำถามมาถามนะฮะถามเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมีการเปิดภาพให้ดูครับ เปิดภาพเสร็จปั๊บถ้าคุณจะตอบกดสัญญาณไฟเลย ในปีนี้นะฮะซึ่งถือว่าเป็นปีที่สำคัญเลยนะครับจะเป็นปีที่ครบรอบหนึ่งร้อยหกปีชาตการท่านพุทธทาสภิกขุ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเรื่องราวของท่านพุทธทาสนั้นเนี่ย มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับหลายเหตุการณ์ด้วยกัน และนี่คือคำถามครับผมถามว่า เหตุการณ์ต่างๆต่อไปนี้ครับเกิดขึ้นในปีอะไร แล้วเกิดขึ้นที่สถานที่ใดครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เรามาดูที่ภาพแรกนะครับ ปาฐกถาธรรมจนถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ วิวาทะกับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช งานทอดกฐินครั้งแรกและครั้งเดียวของสวนโมก เขียนบทความเรื่องประโยชน์เอาละฮะเอาละครับ กดแล้วนะฮะ ยังอ่านไม่จบเลยนะครับเมื่อกี้กดเลย ยังไงครับ อธิบายเลยครับ
ขอภาพที่สี่ก่อนนะครับ
ครับเชิญครับ
ภาพที่สี่นี่เป็นภาพที่ท่านพุทธทาสกำลังนั่งศึกษาธรรมะอยู่ในสถานที่หนึ่ง และภาพนี้ก็ถูกถ่ายที่สถานที่ที่ท่านไปเรียนไปเรียนครับ ภาพต่อมาขอภาพนี้แล้วกันครับ
ครับ
ภาพนี้นี่ถ้าใครศึกษางานท่านพุทธทาสแล้วไม่รู้จักเนี่ยฮะ ไม่ใช่แฟนพันธ์แท้ครับกลายเป็นแฟนพันทาง ภาพนี้เป็นการวิวาทะนะครับวิวาทะแปลว่าความเห็นไม่ตรงกันนะครับ
ครับ
เป็นการธรรมะสากัจฉา สงสัยใช่ไหมครับว่าคืออะไรจริงๆแล้วมันคือ
อืม แล้วมันคืออะไรล่ะครับ
มันคือการตั้งคำถามแล้วก็ตอบถามแล้วก็ตอบกันครับถามแล้วก็ตอบกันจนกระทั่งความเห็นไม่ตรงกันและเกิดการทะเลาะกันครับนี่คือ
ครับ
ภาพนี้นะครับภาพต่อมา ภาพที่สามนะครับปกติที่อื่นเนี่ยเขาจะทอดกฐินกันหลายที่ครับแต่สวนโมกไม่เหมือนที่ไหนครับ ไม่ได้ทอดที่สวนโมกครับเพราะว่าสวนโมกไม่มีสีมาทอดไม่ได้
อ้าว
ไปทอดที่ทะเลที่ปากน้ำชายา
เฮ้ย ทอดที่ไหนนะ
ทอดที่ทะเลครับคืออย่างนี้ครับถ้าไม่มี
ทอดที่ทะเล
ทอดในทะเลปากน้ำชายาตั้งบุษบกกันบนในเรือเลยครับ
เฮ้ย
เพราะว่า ไม่มีสีมาทอดไม่ได้ครับต้องไปตั้งบุษบกในเรือแล้วหลังจากนั้นก็โอ๊ยเหนื่อยทอดกฐินเหนื่อยท่านผู้ทอดบอกไม่เอาแล้วไม่ต้องทอดแล้วก็เลยไม่มีการทอดอีกเลยครับหลังจากนั้น
เอ้าเหรอฮะ
ครับแล้วก็ส่วนอันนี้ภาพที่หนึ่งครับภาพภาพภาพแรกสุดเลยนี่เป็นภาพที่ เรียกได้ว่าสร้างความโด่งดังเพราะท่านไปแสดงธรรม ที่ชื่อว่าภูเขาแห่งวิถีพุทธธรรม
ครับ
ท่านบอกว่าการบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างงมงายนะครับโดยไม่ได้เข้าถึงจริงๆแล้วเหมือนกับเป็นภูเขาที่บดบัง การเข้าถึงธรรมะท่านก็บอกว่าถึงจุดหนึ่งเราต้องสลัดทิ้งให้หมดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สลัดทิ้งเพื่อเข้าถึงนิพพานพระพุทธก็ไม่เอาพระธรรมก็ไม่เอาพระสงฆ์ก็ไม่เอา
อืม อืม อืม
เป็นเรื่องครับ มีคนมาเขียนหนังสือไปร้องเรียนพระสังฆราช
ครับ
ท่านพุทธทาสถึงกับต้องเข้าไปเฝ้าพระสังฆราชสอบสวนกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับขอตอบครับ
ตอบเลยนะฮะ
ครับตอบเลยครับ
โอ้โห ต้องถูกทั้งหมดนะครับ
ครับ
ตอบเลยครับ
เขียนบทความเรื่องประโยชน์แห่งทานนะครับท่านเขียนที่วัดปทุมคงคา
ครับ
พศสองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบสามครับ
สอง สี่เจ็ดสามวัดปทุมคงคาครับ ต่อครับ
อันนี้ครับ สองสี่เก้าห้าปากน้ำชายาครับ
พุทธศักราชสอง สี่ เก้า ห้าครับ ปากน้ำชัยยาครับ เชิญครับ
อันนี้ครับ
พุทธศักราชครับ
สองสี่ เก้าหนึ่ง
สองสี่ เก้า หนึ่งสถานที่
พุทธสมาคมแห่งประเทศไทย
ถูกครับ ผมบอกเลยนะฮะข้อนี้คุณตอบถูกด้วยนะครับคุณเก่งมากเลยครับ
สองห้า ศูนย์ เจ็ด สองพันห้าร้อยเจ็ด
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจเต็มร้อยครับ
สองห้าศูนย์ เจ็ด สถานที่ครับ
หอประชุมครุสภาครับ
ถูกไม่ถูกฮะ หอประชุม
คุรุสภา
ถูกครับโอ้โห ถูกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวถามคนอื่นนิดนึงนะฮะ คุณวิชาเนตทราบไหมครับ
ไม่ทราบแค่ข้อสามข้อเดียว นอกนั้นเป๊ะหมด
วิพุทธล่ะครับ
แต่เขาเขารู้ละเอียดจริงครับ
คุณณัฐวัฒน์ล่ะฮะ
ได้ครับหมดครับ
ได้หมดเลยป่ะ แล้วไม่ไม่ตรวจอ่ะ
ให้โอกาสเขาบ้าง
ให้โอกาสเขาบ้าง
เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่านพุทธทาสได้ปาฐกถาเรื่องภูเขาแห่งวิถีพุทธธรรมที่พุทธสมาคมแห่งประเทศไทย โดยเนื้อหาของการปาฐกถาครั้งนี้ถือได้ว่าแรงและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในเรื่องการนับถือพระพุทธเจ้าอย่างงมงายของแต่ละบุคคลจนถึงกับปิดกั้นให้ผู้นับถือเหล่านั้นไม่สามารถเข้าถึงพระธรรมคำสอนได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด ท่านพุทธทาสภิกขุได้อภิปรายแบบธรรมสากัจฉากับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชที่หอประชุมคุรุสภาเรื่องการทำงานด้วยจิตว่าง ซึ่งต่อมาการอภิปรายธรรมครั้งนี้ได้กลายเป็นวิวาทะอันโด่งดังและส่งผลให้ไม่มีการจัดงานแบบนี้อีกเลยในปีต่อๆมา งานทอดกฐินครั้งแรกและครั้งเดียวของสวนโมกเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่ปากน้ำชัยยา โดยท่านพุทธทาสได้เคยกล่าวถึงอีกเหตุผลไว้ว่าเพราะความมุ่งหมายแต่เดิมนั้นทอดกฐินกันเพื่อให้พระทั้งวัดเย็บจีวรเป็นแต่เดี๋ยวนี้มีแต่จีวรสำเร็จรูปกันทั้งนั้นด้วยเหตุนี้ที่สวนโมกจึงไม่มีการทอดกฐินอีกเลยมาจนถึงปัจจุบัน บทความเรื่องประโยชน์แห่งทานคืองานเขียนชิ้นแรกของท่านพุทธทาสภิกขุเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ในขณะที่ท่านยังเป็นพระมหาเงื่อมอินทปัญโยและศึกษาปริญญาธรรมอยู่ที่วัดปทุมคงคากรุงเทพโดยบทความเรื่องนี้ภายหลังได้ถูกนำมารวมไว้ในหนังสือเรื่องกุมภชาดกถาและปกิณกะธรรมนั่นเอง
หนึ่งท่านเท่านั้นนะครับที่จะผ่านเข้ารอบไปนะครับและนี่คือคำถามครับถามว่า หลังจิ๊กซอว์นี้นะครับมีภาพโรงมหรสพทางวิญญาณที่มีชื่อภาพว่าอะไรครับ พร้อมนะครับ ผมขอเปิดหมายเลข สิบเก้าครับ เปิดเลยครับ กดแล้วนะฮะ
มั่นใจด้วย มั่นใจด้วยข้อนี้
เฮ้ย ไม่มีทาง
ภาพนี้ขาวดำรู้เลยว่ามาจากภาพของเซน เป็นภาพธรรมะจากเซน
เออ
การที่พระพุทธพระพุทธทาสเนี่ยตั้งโรงมหรสพแห่งวิญญาณขึ้นเนี่ยก็เพื่อที่จะแบบเหมือนอย่างเราเนี่ยครับสมมติอยากไปหาความเพลิดเพลินเราก็เข้าโรงหนังใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าอยากเพลิดเพลินอย่างด้านธรรมะเราก็เข้าโรงมหรสพแห่งวิญญาณ
ครับ และภาพนี้คือยังไงฮะ
อันนี้แบบจะเป็นธาตุของพระพุทธรูปนั่งอยู่
พระพุทธรูปนั่งยังไงฮะ
นั่งนั่งขัดสมาธิแล้วก็เหมือนมีอิทธิฤทธิอภินิหารฟึบฟึบ
คุณโชว์ได้เลยฮะโชว์ได้เลยนั่งเลยนั่งเลยอ่ะคุณนั่งเลยอ่ะ
อย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้หัวกลมๆอย่างผมนี่เลย
เออคุณนั่งเลยอ่ะนั่งเลยอ่ะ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 
นั่งนั่งปุ๊บ อ่ะแล้วเราก็จะมีเหมือนเป็นแบบ พลังเข้ามาทางสะดือ
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยภาพนี้เขาสอนว่าแก่นของธรรมะของท่านพุทธทาสก็คือการทำจิตให้ว่างนั่นคือสุญญตา
ครับ
ภาพนี้ ตอบเลยนะครับครับผม
โอเคครับ
ครับ
จะตอบเลยตรงนี้เลยนะฮะ
ตอบว่าชื่อภาพ ผู้ดับไม่เหลือครับ ถูกต้องนะครับถูกต้อง
ผู้ดับไม่เหลือ
ครับ
คุณอธิบายมายืดยาวมั่นใจมาก
ใช่
ตอบถูกเข้ารอบเลยนะฮะ
ครับ
ตอบผิดผิดไม่ได้แล้วนะฮะ
ครับผม เป็น
และอายด้วยฮะอธิบายเยอะมาก และนี่ คือคำตอบครับ ต้องถูกนะครับ ผิดครับ โอ้โห กดแล้วครับ ไม่ถูกครับ กดแล้วนะฮะ คุณณัฐวัฒน์กดเลยเหรอครับไม่รอผมเปิดก่อนแล้วฮะ
ไม่รอครับ
เชิญคุณณัฐวัฒน์ครับมาเลยครับ
อันนี้